โอเคนะครับ คลิปนี้จะพาไปซื้อเหรียญ shiba นะครับ กรณี shibainu นะครับ ผมจะซื้อ shibainu นะครับ เอส เอส ไอ บี นะครับ ที่เป็นตัวของฟิวเจอร์นะครับ เลือกตัวนี้เลยขอบ ตอนนี้ shiba นะครับ ผมจะเปิดมีอยู่ร้อยกว่าดอลนะครับ ผมจะเปิดออเดอร์เลยนะครับ ตัวนี้ทางฝั่งซ้ายขวาเนี่ยปรับเลเวอเรจได้นะ เพื่อนๆจะกดหนึ่งเท่าสองเท่าสามเท่าก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็กดถ้ากดแทงลงก็มีเลเวอเรจในขาแทงลงด้วย แต่ตอนนี้ผมจะมาแทง shiba ขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดดอลนะครับ ผมจะเปิดน้อยๆก็ได้ เราใช้เลเวอเรจหนัก ถ้าคุณเปิดแบบนี้แป๊บเดียวก็ล้างพอร์ต แต่ถ้าเกิดเราเลือกน้อยๆเนี่ยเราจะมี margin เหลือเยอะนะครับเนี่ยเราเปิดแค่นี้พอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นี่คือเป็นการกะระยะนะครับ ผมอยากซื้อแล้วผมกดราคาเลยปั๊บ โอเค ผมกดแล้วนะครับ อ่า น่าจะอยู่ล่างๆนะครับผม อ่า ตอนนี้ margin เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ผมยอมเงินที่มีทั้งหมดผมเติมไปร้อยกว่าดอลนะครับ margin ผมเหลือเท่านี้นะครับ อ่า ล้างพอร์ตเท่าไหร่นะครับ ล้างพอร์ตก็จะเป็นโซนนี้เลยนะครับเพื่อนๆ สองศูนย์สองแปด นะครับ แล้วก็ต้นทุนที่เปิดได้ สองสี่สามสอง ตอนนี้ตลาดอยู่ที่ สองสี่สามหนึ่ง นะครับ ลบอยู่ประมาณจุดหนึ่งประมาณ ศูนย์จุดสาม นะครับ สาม ก็ถ้าหนึ่งดอลจุดหนึ่งประมาณ สิบห้า ดอล สิบห้า บาทนะครับผมนะ ศูนย์จุดสาม อ่า ตอนนี้ลบแล้วนะครับ หนึ่งดอลแล้วนะครับ เพื่อนๆ ลบแล้วหนึ่งดอลนะครับ นี่คือการเทรด ถ้าเกิดใช้เงินจริงนะครับ ประมาณ สองหมื่นสี่พัน นะครับ แต่ผมมีเงินอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ดอล ก็อยากจะเปิดให้กับเพื่อนๆดูนะครับ คลิปนี้อาจจะหวังแค่ว่าได้สัก สี่ห้า ดอลก็โอเคแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะดูด้วยกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สองสี่สองแปด นะครับ ถ้าเผื่อเกิดผมลบหลักประกันนี้ใช่ไหมครับ ลบออกสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า margin ผมจะเหลือ หนึ่งพันสองร้อย ทีนี้ผมอยากจะเปิดหลอตเพิ่ม อ่า shiba เพิ่มนะครับ shiba ผมจะเปิด shiba เพิ่มนะครับ อ่า ผมจะเปิดที่ สองสี่ สองสี่สองหก แล้วกันนะครับ สองสี่สองหก สองสี่สองหก นะครับ ปัง ผมเปิด กับ โอเคนะ ผมจะเปิด สองสี่สองหก นะครับ แล้วก็ผมจะมาดูหลักประกันตรงนี้ ผมลบอยู่สองดอลแล้วนะครับ ตอนนี้ได้เลย ได้มาแล้วนะครับเพื่อนๆ หลักประกัน อ่า margin เหลือ ห้าร้อยเก้าสิบหก ตัวนี้ถ้าล้างพอร์ต สองศูนย์สาม ผมเสียดายเงิน ผมจะซื้อเพิ่มก็ได้ หรือผมก็เติมเงินเข้าไปที่เหลือ สิบสี่ ดอลนะครับ ก็เหลือ หกสิบแปด อ่า เปอร์เซ็นต์นะครับ หกร้อยแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างที่จะล้างพอร์ตได้เช่นกัน ถ้าเกิดว่ามันย้อนลงมาแถวแถวโซนนี้นะครับ ดังนั้นแล้วผมเลือกที่จะเติมเงินไปเยอะๆก็ได้นะครับ ไม่อยากล้างพอร์ตให้เหลือ พันห้าร้อย พันสี่ร้อย ก็มันยังไม่เคยลงมาเลย ก็ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้ได้ เจ็ดสิบสี่ ล้านหน่วยนะครับ ด้วยเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ดอลนี่คือต้นทุน สองสี่สองแปด ตอนนี้ สองสี่สองเจ็ด ถ้าเกิดผมซื้ออีกก็ได้นะครับ แต่ margin ผมเนี่ยเหลือน้อยไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมเป้าหมายผมอยากจะเอาแค่ไม่กี่ดอลนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เดี๋ยวจะพลิกเป็นบวกได้หรือไม่นะครับ สองสี่สองแปด นะครับ นี่คือเทรดสดๆเลยนะ สิบหกจุดสองสอง น นะครับ ตัวนี้ สองสี่สองเก้า น่าจะพลิกเป็นบวกเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับ ถ้าผมจะปิดออเดอร์นะครับ ปัง ปิดราคาตลาด ตอนนี้บวกอยู่ ศูนย์จุดสี่สอง นะครับ ตอนนี้บวกแล้วนะครับ ยังไงผมจะเอาสักเท่าไหร่ดีครับ สองสี่สองเก้า ผมว่าบิตคอยน์จะ rebound ขึ้นนะครับ ดังนั้นแล้วผมได้โอเค อ่าตอนนี้ผมบวกแล้วนะครับสี่สิบสอง ศูนย์จุดสี่สอง ถ้าหนึ่งดอลก็ประมาณสามสิบบาทนะครับผมนะครับเล่นได้วันละสามสิบบาทก็โอเคนะวันละร้อยวันละสามร้อยนะครับแต่เล่นวันหนึ่งเล่น สองสาม ครั้งก็พอเดี๋ยวได้ได้เยอะๆเราจะเปิดออเดอร์หนักนะครับมันเสี่ยงนะครับเพื่อนๆดังนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะตั้งไว้นะครับสำหรับตัว shiba นะครับ shiba ตอนนี้นะครับผมจะตั้งไว้นะครับใน time frame ของ อ่าโอเคนี่คือ time frame ของสามนาทีนะครับสองแปดนะครับผมคิดว่าเดี๋ยวเขาจะขึ้นไป test ที่โซนนี้ นะครับสองสี่สี่ศูนย์ก็พอนะครับอ่าเวลาโชว์ต้องแบบเศษเทรดแบบอย่าเสี่ยงมากนะครับผมนะศูนย์เดี๋ยวหน้าแตก ศูนย์จุดหนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สี่ สี่ ศูนย์ นั่นหมายความว่าผมจะปิดออเดอร์ตรงนี้ผมจะได้ประมาณแปดดอลนะครับผมจะเอาสิบดอลสี่สี่สองดีกว่าอ่าโอเคสี่สี่สามดีกว่าโอเคเอาสิบดอลนะสามร้อยบาทนะครับดูดิว่าจะใช้เวลากี่นาทีตอนนี้สี่นาทีแล้วนะครับ ปั๊บปิดไปก่อน โอเคนะสองสี่สี่สามลุ้นด้วยกันว่าจะไปถึงหรือไม่นะครับสองสี่สี่สามนะครับผมเดี๋ยวมาดูด้วยกันว่าสองสี่สี่สามจะไปได้หรือเปล่านะครับนี่ตามเทรมสามนาทีนะครับสองสี่สี่ อ่าสี่สี่สาม อยู่ยอดนี้นะครับก็ต้องลุ้นกันต่อไปครับผม อ่าดูด้วยกันว่าผมจะใช้เวลาสักเท่าไหร่นะครับอ่าตอนนี้บวกอยู่นะครับผมเดี๋ยวดูบิตคอยน์ด้วยนะครับบิตคอยน์ถ้าขึ้นไปเนี่ยก็เขาก็น่าจะขึ้นไป นะครับต้องการเงินแค่สามร้อยบาทเองนะครับถ้าไม่ถึงอาจจะเอาแค่ห้าดอลก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปนานไปนะครับผมก็ระหว่างทางนะครับหลักประกันเนี่ยเราสามารถดึงเข้าออกได้นะเราสามารถดึงออกมาก็ได้ลบหลักประกันเนี่ยเราลบออกก็ได้แต่ระหว่างเราปิดออเดอร์ระหว่างเราสั่งเปิดออเดอร์ระหว่างสั่งปิดนะครับปิดออเดอร์เราจะดึงเงินหลักประกันไม่ได้แต่เราเพิ่มหลักประกันเข้าไปได้นะครับเราจะเพิ่มหลักประกันใส่เข้าไปได้แต่ถ้าเกิดเราดึงดึงออกมาไม่ได้ครับเพราะว่ามันมีคำสั่งที่ปิดคำสั่งที่ซื้ออยู่นะเพราะณตัวนั้นแต่ถ้าเกิดตัวนี้เราสั่งซื้อขายอยู่สั่งสั่งซื้ออยู่สั่งขายอยู่แล้วเราเอาเงินมามาตรงอื่นมาเติมนะเราเติมได้นะครับเพื่อนๆเราเติมเงินหลักประกันเข้าไปได้นะครับแต่อีกกรณีนึงถ้าเกิดว่าเราจะปิดทั้งหมดเราก็กดปิดตลาดทั้งหมดตรงนี้แต่ถ้าเกิดเราจะปิดบางตัวปิดแค่ว่าเออสมมติว่าลบหนักเราก็ปิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลบอยู่หนึ่งร้อยดอลเรายอมขาดทุนห้าสิบดอลเพื่อรักษา margin ไว้เราก็ปิดห้าสิบปิดยี่สิบห้าปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่เราจะเลือกปิดนะครับส่วนคำสั่งสั่ง stop นะครับ stop ตรงนี้ก็จะเป็นการคำสั่งที่แบบอ่าตั้งตั้งใจว่าฉันจะทำกำไรเท่าไหร่ ที พี หมายความว่าเมื่อไปถึงตรงนั้นช่วยปิดให้ฉันหน่อยเวลาฉันนอนหลับหรือว่ากราฟวิ่งไปฉันขายไม่ทันสองนะครับตรงนี้ก็ใส่เหมือนกัน sell sell limit หมายความว่า เอส แอล หมายความว่าตั้งไว้ ยอมขาดทุนนะครับหมายความว่าถ้าลงมาตรงนี้ช่วยขายให้ฉันหน่อยสมมติฉันซื้อสิบบาทตอนนี้ตลาดอยู่สิบห้าถ้าเกิดลงมาสิบเอ็ดบาทฉันจะเอากำไรแค่ส่วนต่างหนึ่งบาทก็พอแต่อีกประเภทหนึ่งถ้าเกิดว่าฉันซื้อที่สิบบาทตอนนี้ตลาดอยู่สิบห้าฉันจะไม่เอากำไรแต่ฉันรู้ว่าไม่ลงมาแปดบาทแน่แต่สุดท้ายมันลงไปแปดบาทเราตัดขายที่ตั้งแต่เก้าบาทก็ได้อย่าให้มันลงไปถึงแปดบาทหรือห้าบาทนะครับแล้วมิฉะนั้นเราก็อาจจะเรียกว่าไม่ล้างพอร์ตอาจจะลงมาถึงห้าเราล้างพอร์ตทันทีนะครับผม โอเคครับก็ ก็ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดผมอยากได้ ศูนย์จุดสี่สอง ดอลนะผมก็ปิด หรือว่าทยอยปิดสักครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้ลดความเสี่ยง แล้วก็เอาเงินหลักประกันมาเติมไว้ให้มันเหลือเยอะๆนะครับ ตอนนี้ถ้าอยากให้ได้อ่าเจ็ดสิบสี่ล้านหน่วยก็ต้องใช้เงินประมาณ หกหมื่น นะครับเพื่อนๆนะครับ หรือว่าผมอยากได้อีกนะครับ สมมุติว่าผมลบหลักประกันออกมานะครับ ผมจะไม่ตั้งขายนะ ผมจะโชว์ก่อนนะครับ shiba ปั๊บผมจะใส่อีก ผมจะชอบความเสี่ยงนะครับ ผมจะเอามาอีก ลบหลักประกันแล้วไม่มีเงินนอกซื้อไปนะครับ ผมก็ใช้เงินที่มีในพอร์ตนี่แหละ อ่าเดี๋ยวนะครับไม่ใช่มีอยู่ในในตัวนี้ผมจะลบออกนิดหน่อย ผมจะซื้อเพิ่มเข้าไป ซื้อราคา market เลย ปั้งโอเค ครับตอนนี้ผมราคา market ทำไมไม่ได้ ผมซื้อราคา market ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ อ่าราคา market นะครับ นี่คือเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับผมนะอ่าซื้อราคา market อะไรไม่ดูเลยนะครับ ปั้ง นี่นะครับ ปั้งโอเคนะครับ ก็ได้ประมาณเท่านี้นะครับอีกนิดนึงก็ให้หมดก็แล้วก็ให้หมดนะครับ โอเค เท่าไหร่แล้วครับ โอเค shiba ผมจะได้อยู่เท่านี้นะครับ ตอนนี้มาชิ้นเหลือห้าร้อยกว่า ใส่เข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมบวกอยู่หนึ่งดอลกว่าๆนะครับ ต้นทุนผม สองสี่สองเก้า ตลาดอยู่ที่ สองสี่สามหนึ่ง นะครับ ถ้าเกิดว่า shiba เขาวิ่งขึ้นไปที่แถวแถวโซนนี้นะครับ แถวแถวโซนอ่าสองสี่ห้าเจ็ดนะครับ ศูนย์สี่ตัวผมไปขายนะครับผม ศูนย์สี่ตัว สองสี่ห้าเจ็ด ศูนย์จุดหนึ่งสองสามสี่ สองสี่ห้าเจ็ด ผมจะได้ shiba เท่าไหร่ ผมจะได้อยู่ ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับผม โอเค คลิปนี้ก็นานเกินไปแล้วเช่นกันนะครับ ยังไงก็กำไรขาดทุนก็ไม่ได้สนใจนะครับ แค่ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะครับ โอเคครับ บวกดอลกว่าแล้วนะครับผมนะ สามสิบ กว่าบาทแล้วนะครับก็โอเคครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ก็ไม่ได้ชักชวนใครนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากให้ได้ หนึ่งร้อย ล้านหน่วยนะครับ ต้องใช้เงินประมาณ แปดหมื่นสองพัน นะครับสำหรับตัว shibainu นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำมาถูกทางเยอะๆ แล้วมันวิ่งเยอะอะต่อไปถ้าเกิดเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ เหลือ ศูนย์ สอง ตัวแล้วก็หลุด ศูนย์ สาม ตัวก็ใส่เลขหนึ่งนะครับ เราจะได้ประมาณ เจ็ดพันหกร้อย กว่าดอลหรือถ้าเหลือ ศูนย์ สอง ตัวใส่เลขหนึ่งเราจะได้อยู่ เก้าหมื่น กว่า หรือจะใส่เลขสองเราจะได้ หนึ่งแสน กว่า สาม สามแสน กว่าดอลนะครับนะครับ ถ้าเกิดเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ประมาณ หนึ่ง ล้านดอลนะครับ แต่ปัญหาคือถ้าเกิดว่าเปิดปั๊บตรงนี้แล้วมันวิ่งไปไกลมากๆมากๆไม่ลงมาแล้ว เราได้แน่ แต่ปัญหาคือเปิดถึงปั๊บเดี๋ยวมันต้องติดแดงอีกนะครับ ดังนั้นเราทนขาดทุนไม่ได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อาจจะไม่ได้ปิดออเดอร์ให้ดูนะครับผม โอเคครับผม